กูได้คนที่จะถ่ายทอดความทุกข์ทรมานนี้ได้แล้ว
สัตว์โลกมีกรรมเป็นแดนกำเนิด
พระก็อยู่ส่วนพระอย่ามายุ่งเรื่องคนกับผี
ผมว่าผมพอจะรู้แล้วว่าอะไรที่ทำให้คุณกลายเป็นกระสือ
งั้นก็แสดงว่าฉันคือผู้สืบทอด
แกจะต้องกลายเป็นกระสือตลอดไป
มึงก็แค่ทายาทอีกจัน
แกเชื่อฉันนะเว้ยแกเสริมดวงสู้มัน
มึงเสร็จกูแน่
มึงคิดจะสู้กับหมอผีมึงคิดผิดอีกระสือ กระสือ
กระสือกลางวันมันเป็นหญิงกระสือลำซิ่งเป็นกระสือยุคใหม่ ไม่มีตัวแต่ว่ามีหัวใจ ไม่มีตัวมีแต่หัวกับไส้ลอยมาลอยไป เห็นเป็นไฟแวบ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 
กระสือลำซิ่งทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสเวลาหนึ่งทุ่มตรง
ไอ้อ้วน ยิงไกลยิงใหญ่
อย่าพูดงี้ดิเขินนี่ยังธรรมดานะยังมาไม่เต็มร่างนะใหญ่ได้กว่านี้
โอ้ยไม่ต้องถึงกับเต็มร่าง
เริ่ม ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนี้